โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผมนะครับ 2K นะครับ อยู่กับเซิร์ฟ GTA เซิร์ฟอะไรวะSD Sunday นั่นเอง <laughs> วันนี้ผมจะพาไปทำงานนะครับ ก่อนอื่นแป๊บหนึ่งนะ ทำไมวันนี้มันหน่วงหน่วงวะ ไม่ได้ไปที่ผมแล้วแต่ไปที่เน็ตมาเอ้ยไม่ใช่ไปที่เน็ตสิ เป็นที่เซิร์ฟอะเห็นเขาบอกว่า ping กันผมไม่แน่ใจกันนะ ก็เขาน่าจะกำลังแก้อยู่ นะครับตอนนี้มีผู้เล่นอยู่40คน เลยนะ ถ้าเรากด Y แล้วก็กด GPS นะครับ แล้วก็ จุดทำงานนะครับทุกคน วันนี้ผมจะพาไปทำงาน ตกปลานะครับผม ง่ายๆเลย แต่ว่างานนี้เราต้องลงทุนนะครับ มีโอกาสเสี่ยงขาดทุนแล้วก็ได้ทุนนะครับผม เพราะว่าไอราคา ปลาบางตัวมันไม่เท่ากันนะ โอเค ง่ายๆเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เอ้ยเชี่ยทำไมเราก็บีวีหัววะ What the hell เดี๋ยวทับ กูทับเพี้ยเลยเดี๋ยว <laughs> ทับล็อกรถสิ เออ ทำไมมันต้องหน่วงวะ หน่วงวะ เฮ้ย แล้วผมจะเอาไอ้ไฟวิบอที่มันออกไงวะ <laughs> เอาไฟวิบอออกไงเนี่ย โอเค ลองเสียงรถมาใหม่ดิปึ๊บ ในรถอยู่นู่น <laughs> ไม่ได้จริงว่ะทุกคน เกมไม่เป็นไรช่างมันแล้วกันนะครับ ที่ตกปลาก็จะอยู่ใกล้ๆนะครับ จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับนี่ ก็งานนี้คือเราต้องลงทุนนะครับ เพราะว่าเราต้องซื้อเบ็ด ซื้อเบ็ดไม่พอนะครับ เราต้องซื้อเหยื่อด้วยนะครับผม เบ็ดมันน่าจะอยู่กับเราถาวรไหม ไม่แน่ใจแต่ผมซื้อไปแล้ว เราก็ใกล้ถึงแล้วนะครับ ถ้ามาก็มาขึ้นตรงนี้ได้เลยนะครับผม ทำไมไฟไม่หัวมันมาติดรถผมได้เนี่ย ขนาดเก็บรถไอ้ที่ใหม่เลยมันยังไม่หายอยู่ ท้อดิดี ท้อดิ นี่นะครับทุกคนก็ให้เรามาตรงนี้นะครับสะพานตรงนี้นะครับผม จะมีสะพานตรงนี้อยู่โอเคแล้วเราก็เข้าไปนะครับทุกคนโอ้ยรถจะรีว่ะ แต่ไม่เป็นไรครับเราอยู่บนรถนะ ก็ให้เราเข้าไปข้างในที่สุดเลยนะครับผม ปึ๊บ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 โอ้โหรถแรงจัดไอ้เหี้ย ปึ๊บทับล็อกรถอ่ะผมล็อกอยู่แล้วนี่หว่า โอเคดับรถไว้ กดไอให้เรามาทับบายตรงนี้นะครับ ทับบาย ตรงนี้นะครับนี่เพื่อซื้อเบ็ดตกปลานะครับ500 บาทนะครับ เฮ้ย ไอ้เหี้ยกูซื้อกูไม่ดูเลยเบ็ดตกปลา เบ็ดตกปลา อ๋อมียังไม่มีเบ็ดตกปลายังไม่มีนะครับ เดี๋ยวผมขอใส่แฟชั่นก่อนละกัน ขออวดแฟชั่นหน่อยก็แฟชั่นเดิมมาแหละ <laughs> นี่ เฮ้ยถือว่าเข้าอยู่นะทุกคนเพราะว่า มันไม่ใช่ skin mod ไงโอเคผมว่าผมจะไม่ลง skin แล้ว นะ จะได้ให้ไอ้นี่มันเข้ากันไงทุกคน ไอเราซื้อเบ็ดตกปลาใช่ไหมแล้วเราก็ซื้อเหยื่อมานะครับจะซื้อเหยื่อเท่าไหร่ก็ได้นะครับทุกคนนะ นี่ซื้อมาสัก2 อันแล้วกัน คือซื้อมา2 อันอ่ะคือซื้อรอบหนึ่งมันจะได้แค่5 ชิ้นนะ ประมาณนั้น ผมไม่ได้ตบเยอะหรอกง่ายๆนะไม่ได้ตบเยอะหรอก อาจจะตบให้ครบ10 รอบไปเลย นี่ครับมาตรงจุดตรงนี้มันจะมีหลายจุดเลยนะครับทุกคนนะ ให้เรามากด S ตรงนี้ เดี๋ยวมันก็จะตกปลาเลยนะครับผมแล้วเราก็รอจนกว่ามันจะเต็มนะครับผมโคตรจะเท่เลยนะครับวัยรุ่น โคตรจะเท่เลย <laughs> อันนี้คือเสียใจด้วย อะไรวะ คุณตกปลาไม่ได้ปลาอะไรเลยนี่ครับมันจะมีประมาณนี้ด้วยครับ คือมันจะมีขาดทุนเพราะว่า <laughs> กูซื้อเหยื่อมาแต่กูตกไม่ได้เหี้ยอะไรเลยนะครับเนี่ยมันจะประมาณนี้ครับแต่ว่ามันจะได้เศษด้วยนะเศษนี่สามารถเอาไปแลกชุดแฟชั่นได้นะครับผม อยู่ที่จุดเกิดเลยนะครับทุกคนลองไปแลกกันนะครับผม แต่จะลองอันนี้ดูนะครับว่ามันจะตบได้หรือเปล่านะครับผม ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับมันแล้วแต่ดวงเนาะ เฮ้ยมันไม่ใช่ดวงนะมันสุ่มนะมันสุ่มอ่ะมันไม่ต้องดวงก็ได้นะครับอาจจะมีการ drop ปลาฉลามก็ได้ กระเป๋าคนเต็มเอ้ากระเป๋าเต็มมาสั้น กระเป๋าเต็มว่ะ เดี๋ยวไปเติมน้ำมันก่อน <laughs> กระเป๋าว่าเต็มว่ะแม่ง ในกระเป๋าผมโล่ง1 อันนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาตบปลาฉลามกันเลยนะครับทุกคนนะ <laughs> ไม่ใช่ตบปลาฉลามดิเราจะมาตบปลากันเลยนะครับมีโอกาสได้ปลาฉลามด้วย มันมีปลาอะไรบ้างนี่ผมไม่แน่ใจนะ ก็ลืมนะครับ <laughs> ลืมเดี๋ยวเรามาตบดูนะว่าเราจะได้อะไรนะครับรอบนี้ จะได้อะไรนะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ <laughs> จะได้อะไรดูทุกคนคอยดูนะครับ คุณได้ปลาแซลมอนหนึ่งตัวนี้ โอเคไม่เป็นไรทุกคนเดี๋ยวผมขออนุญาตตบให้มันเหยื่อให้หมดก่อนนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปขายพร้อมกันนะครับท่านผู้ชมเนี่ยทุกคนผมก็ตบปลาเสร็จแล้วนะครับทุกคน ผมจะบอกนะว่า ผมได้อะไรบ้าง นี่ ผมได้สองอย่างนี้ปลาแซลมอนกับปลาเก๋านะครับ เพราะว่าผมตกไม่ได้เหี้ยอะไรเลยนะครับ แล้วก็กระเป๋าผมเต็มด้วยครับเมื่อกี้ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะไปขายกันนะครับ ที่เราจะขายได้ก็คือ slash GPS นะครับ แล้วก็สถานที่ต่างๆนะครับ ไม่ใช่ นี่สถานที่ต่างๆอยู่ข้างบนนี่หว่า แล้วก็ตลาดกลางประเทศนะครับ ตลาดกลางเฉยๆแล้วก็ขึ้นรถไปดีกว่า โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวเราก็ไปตลาดกลางเลย ตลาดกลางก็จะอยู่ตรงเครื่องบิน ตรงสนามบินนะครับ ใครที่เพิ่งเล่นแซมใหม่ก็เดี๋ยวผมจะบอกก็คืออยู่ตรงนี้เลยครับ แต่จริงผมไม่ต้องบอกก็ได้นะครับ เพราะว่าเราเปิด GPS มันก็นำทางเราไปนะครับ ก็ไปตามทางที่ GPS เขานำไปเลยนะครับทุกคนนะ เดี๋ยวเราก็ตัดไปตอนที่ถึงเลยแล้วกันนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับท่านผู้ชมได้เดี๋ยวนาฬิกาพังนะครับ เพราะมันเสีย อะไรเนี่ย โอเคนะครับทุกคนไปแล้ว โอเคครับทุกคนผมก็มาถึงตลาดกลางแล้วนะครับผม ก็อย่าลืมดับรถและก็ล็อกรถให้เรียบร้อยด้วยนะครับผม แล้วผมจะบอกนะครับก็คือ จุดตรงนี้นะครับ เป็นจุดขายปลา ขายแบบเกี่ยวกับไอ้ขายสิ่งของเกี่ยวกับทะเลนะครับ ผมมีปลาเก๋าหนึ่งตัวผมก็ได้ขายไปแล้วหนึ่งตัวได้27 บาทนะครับ และก็ปลาแซลมอนนะครับสองตัวได้52 บาท โอ้โห คุ้มเฮียอะไรเนี่ย กูซื้อไปหลายพันกูคุ้มเฮียอะไรเนี่ย ซื้อเบ็ดตกปลาไป500แล้วกูก็ซื้อเหยื่อไป100คุ้มไหมเนี่ยเฮ้ย <laughs> โอเคนะครับ มันมีการเสี่ยงดวงนะครับร้านนี้ โอเคครับทุกคนก็ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์นะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปครับ สวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน บ๊ายบาย